ที่พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านล่างครับ เอื้ออำนวยความสะดวกครับเพราะว่าจะเป็นสถานที่ห้องน้ำนะครับผมต่างๆนะครับหมอลำเสียงตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินทางมาฮอดนะครับอบอุ่นได้หลายครับผมกราบขอบพระคุณนะครับผม
ชุดใหม่สวยมาก
ท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็ท่านนายกนะครับท่านรองนายกคุณพ่อกำนันกับผู้ใหญ่บ้านนะครับผมทีมงานนะครับผู้นำทุกทุกท่านพร้อมนะครับผมเอาขอบอลนัวแล้วพี่น้องพร้อมครับ
รายละเอียด
สวัสดีครับน้องโนครับ
พอดีๆได้บ้านเจ้าของนี่
เอาที่บ้านในขันกันน้องแล้วก็จะเข่าเนาะเห็นได้เลยขนาดนั้น
ต้องอย่าว่าน้องขอ
สวัสดีพี่น้องชาวไอ้ชาวบ้านล่างและพี่น้องชาวเพื่อบ้านไทย
อืม ครับ
สุขุมทุกคนครับพี่น้องบ้านไก่เลื่อนเคียงที่ให้เกียรตินะครับมารับชม
ครับ
กินอะไรมา
หมอลำการจ้างหมอลำเสียงวิหก
กินอะไร
ในค่ำคืนนี้การแสดงในค่ำคืนนี้มอบสู่สายตาพี่น้องชาวอำเภอบ้านไผ่นะครับเป็นได้ไหนพี่น้องกานะครับซอยเบิ้งซอยแย่งเอาในเด้อนะครับสำหรับลูกหลานนะครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับไทยบ้านเราหลวงนะไม่ใช่เนาะไทยบ้านเราหลวงเนาะ
ต้มไก่
โอ้ยพูดบอก
มันมันก็เป็นตาหันใจก็อยู่
ชุดใหม่สวยมากเลย
อาน้องเบนครับแนะนำตัวกับพี่กับน้องลูก
รายละเอียด
สวัสดีครับน้องเบนเส้นที่หกครับฟักแนวฟักตัวไว้แล้วว่าบังใจพี่น้องบ้านหลานเด้อครับ
ครับ
คนแม่ยังมาฟักเนี่ยฟักโต
ฟักแนวฟักตัวครับ
ฮะ
ฝากฝาก
ฟัก
เอาฝากดิ
ว่าได้ฟัง
ได้เรากูได้ยินมาฟักเนี่ยฟักโต แต่ที่ไปฟักมันก็มาไปฟักมนๆยุ่นในปลายให้ปลากูกินที่สาบันท่านเนียบุญ
อ๋อ
เนาะ นะครับฝาก
อ้างสบายสมอง เป็นคนในพื้นที่
เอา
คนสิปลุกลุกแต่งงานได้เป็นครึ่งชั่วโมงเพิ่งสตาร์ทขึ้นมาบัดนี้ ตั้งแต่ โปรดลูกบัดกับว่าเข้าพระเจ้านี่
เจ๊ได้ไหนเมื่อยก็สูงปวดขานี่ไหม
เสียก็ว่าผมไหม
มันปวดที่ดีเลย
ครับ
ปวดขาจะไม่ปวดขาแถว
เบื้องต้นแล้วก็จะเป็นโรคเก่าแล้วลักษณะ
เดี๋ยวบอกเจะว่าเราจะพึ่ง
ปรบมือสวดในบอสนุนะครับพี่น้องครับผม
สวยมากชุดใหม่
ครับ ก่อนอื่นนะครับหมอลำเสียงหกนกพงศกรครับขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าพระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูปทุกนามนะครับผมกราบขอบพระคุณนะครับคณะกรรมการการจัดงานนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่เมตตาหมอลำเสียงหกนกพงศกรให้มาร่วมสมโภชในงานบุญประจำปีประดับเกียรติในงานของพี่ของน้องงานอันยิ่งใหญ่ในค่ำคืนนี้ครับขอบพระคุณนะครับผมสำหรับ
ชุดใหม่ทุกวันเลย สวยมากเลย
ที่พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านล่างครับ เพื่ออำนวยความสะดวกครับบ่ว่าสิเป็นสถานที่ห้องน้ำนะครับผมต่างๆนะครับหมอลำเสียงตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินทางมาฮอดนะครับอบอุ่นหลายหลายครับผมกราบขอบพระคุณนะครับผม
ชุดใหม่สวยมาก
ท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็ท่านนายกนะครับท่านรองนายกคุณพ่อกำนันกับผู้ใหญ่บ้านนะครับผมทีมงานนะครับผู้นำทุกทุกท่านพร้อมนะครับผมเอาบอสนัวน้องพี่น้องพร้อมครับ
สวัสดีครับน้องโนครับ
เอาดีๆได้บ้านเจ้าของนี่
เอาที่บ้านในกันกันน้องแล้วก็อยากเข่าเนาะเห็นได้เลยขนาดนั้น
ต้องอย่าว่าน้องพอ
สวัสดีพี่น้องชาวไอ้ชาวบ้านล่างและพี่น้องชาวเพื่อบ้านไทย
อืม ครับ
สุขุทุกคนครับพี่น้องบ้านไก่เลื่อนเคียงที่ให้เกียรตินะครับมารับชมหมอลำกาชาดหมอลำเสียงหก
กินอะไรมา กินอะไร
ในค่ำคืนนี้การแสดงในค่ำคืนนี้มอบสู่สายตาพี่น้องชาวอำเภอบ้านไผ่นะครับเป็นยังไงพี่น้องกานะครับซอยเบิ้งซอยแย่งเอาในเด้อนะครับสำหรับลูกหลานนะครับหมอลำเสียงหกนกพงศกรครับไทยบ้านเราหลวงนะไม่ใช่เนาะไทยบ้านเราหลวงเนาะ
ต้มไก่
โอ้ยพูดบอก
มามันก็เป็นตาหาใจคนอื่นแท้
ชุดใหม่สวยมากเลย
อ่ะน้องเบ้นครับแนะนำตัวกับพี่น้องเลย
สวัสดีครับน้องเบนชาลีหกครับฟักแนวฟักตัวไว้แล้วว่าบังใจพี่น้องมันหลานเด้อครับ
คร
คนแห่งันี้มาฟักเนี่ยฟักโต
บ
ฟักแนวฟักตัวครับ
ฮะ
ฝากฝาก
ฟัก
เอาฝากดิ
ว่าได้ฟัง
ได้เรากูได้ยินมาฟักเนี่ยฟักโต แต่ที่ไปฟักมันก็ไปฟักมันมนยุ่ในปลายให้ปลากูกินที่สาบันท่านเหนียวบุญ
อ๋อ
เนาะ นะครับฝาก
อ่างสบายเจ้าของเงินคนในพื้นที่
เอา
คนสิปลุกลุกแต่งหน้าได้เป็นครึ่งชั่วโมงเบิ่งสภาพคุณแม่บาดนี้ ตั้งแต่ โบสถ์ลูกวัดกับว่าเข้าพระเจ้านี่เลย
เจ๊ได้ไหนเมื่อยก็สูปวดขานี่ไหม
เสียกับว่าของไหน
มันปวดที่นี่เลย ปวดขาจะได้ปวดขาแถว
ครับ เบิ่งส้มแล้วก็สิเป็นโรคเก่าแล้วล่ะลักษณะ
จะ บอกแต่ว่าเราจะพึ่งตายแล้วสะดอก
เออ
หนีไม่ได้เบิดอยู่
เออ ขอบพระคุณพี่น้องครับท่านสตูลในสดทองคาแฟนๆทั่วประเทศนะครับขอพี่น้องลำต้นเงินทองกว่าเก่านะครับมื้อนี้ถือโอกาสนะครับมาฝากผลงานฤดูกาลปีที่สี่กับพี่น้องชาวบ้านไทยครับมาฝากเป็นลูกเป็นเต่าพี่น้องอีกจักขณะหนึ่งน้ำแน่ได้พี่น้องเด้อมีการมีงานครับฤดูกาลหน้านะครับผมตอนนี้นะครับเหลืออีกแค่สามสิบคิวงานที่จะรับกับพี่น้องได้นะครับผมหลังจากสามสิบคิวงานก็คือเต็มแล้วนะครับ
ครับ เต็มสองร้อยคิวงานครับ
แม่ครับผมขอบพระคุณทุกความหักความเมตตาจากพี่จากน้องแรงสนับสนุนจากพี่จากน้องดีๆเสมอมากครับเพราะว่าสิเป็นตั้งแต่สมัยไลฟ์สดกุ้มปิดครับพี่น้องครับช่วงโควิดจนมามาหอดทุกมือนี้ปัจจุบันพี่น้องยังหักยังเมตตาครับยังแรงเชื่อแรงใจความหักความแพงจากพี่น้องบ้านไทยคือเก่าครับนกพงศกรบอดนุขอกราบลูกแทบตาพี่น้องชาวบ้านไทยสู้ผู้ต้นขอบพระคุณพี่น้องทุกคนทุกคนครับผม
ครับ
ครับ
นั่งอยู่พักแวบๆก็นึกว่ามันสิตบมือบ่เป็น
พี่น้องครับเข้านอกนะครับเมื่อนี้หวังว่าพี่น้องคงจะหยุดชมลำเดืองตะก่อนที่นครขอนแก่นนะครับจนมาหอดสอดแจ้งที่นี้จากกันเมื่อนี้สิพยายามล่ำให้จบเรื่องให้พี่น้องบ้านไทย
ครับ
นะครับผมได้เบิ่งลำเดืองครับแสดงน้องอาอายการแสดงให้พี่น้องชมพี่กัน
ครับ
นะครับผมพี่น้องถามหลายว่าน้องอาอายมาบอมือนี้น้องอาอายมาอยู่เด้อขอเสียงแฟนคลับน้องอาอายสกุณาพรหน่อยครับ ป้าดหลายอยู่ต้นนี้แหม่แต่ก่อนสิสอนน้องอาอาย
ออนซ่อน ครับ
นะครับพวกพ่อกับน้องอวบอิ่มสักวันตอนนี้ พี่น้องเจ้ามาบอกว่าให้ทีมงานศิลปินเสียงดีหกนกพงศกร
ครับ
ออกไปบอกบุญพี่น้อง
ครับสำหรับมื้อนี้นะครับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับขออนุญาตเป็นสะพานบุญกับพี่กับน้องครับในค่ำคืนนี้เพื่อที่จะให้พี่น้องได้ร่วมบุญร่วมทานครับกับคณะกรรมการผู้จัดการจัดงานในค่ำคืนนี้ครับสำหรับพี่น้องนะครับผู้นั่งอยู่หน้าเวทีมื้อนี้นะครับทีมงานหมอลำเสียงวิหกนะครับขออนุญาตนะครับพาพี่น้องต่อยอดเฮ็ดบุญกับทางวัดบานล่านเพื่อที่จะเป็นบุญเป็นกุศลให้กับพี่กับน้องครับพี่น้องครับเพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีผู้เห็นโตพอมันเป็นน้ำห้ำบ่อาจมองเห็นใดคือจะลมหายใจเข้าบ่มองเห็นใดเศร้าหันใจได้บ่เศร้ามือใดบอกว่าตายคลอบุญนั่นก็นั่งกันบุญเกิดแก่ผู้ทำกรรมเกิดแก่ผู้สร้างฉะนั้นแล้วมื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับสร้างน้ำต้องบุญพร้อมกันนั่นก็คือนะครับต่อยอดเฮ็ดบุญน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับพี่น้องผู้นางอยู่นะครับลูกๆหลานๆสิพักพากันยางลงไปเหยียบสาดเหยียบเสียเหยียบหยังกระซางนะครับต้องขอโทษขออภัยแทนลูกแทนหลานนะครับเด้อนั่งอยู่นั่นครับมีเงินมีหน่อยใส่ตามหน่อยมีหลายใส่ตามหลายบ่มีอนุโมทนายกมือสาธุใส่หัวนะครับและที่สำคัญลูกหลานยางลงไปอย่าเทเหล่าให้มันกินนะครับเด้อ
แม่นครับ อ่าเพราะว่าน้องๆต้องทำการแสดงให้พี่น้องชมจนสอดแจ้งครับอันเทศเราให้กินแล้วเมาแล้วก็ขึ้นบ่ได้ครับพี่น้องครับ
ครับจะเอาขวดให้มันเทกินเองเลยครับไม่ค่อยสะใจ
บอกได้แบบนี้
ครับเอาขออนุญาตเป็นสะพานบุญครับพี่น้องครับมีหน่อยใส่ตามหน่อยมีหลายใส่ตามหลายบ่มีนะครับก็ต้องตัวบาเอาเงินมากครับเขามี คิว อาร์ code ให้สแกนนะครับผม
ที่ว่าได้ใส่คิวอาร์โค้ดวัดอยู่ที่แม่
คิว อาร์ code บัตรคุณแล้วก็เอานะครับเริ่มต้นจากข้างนี้หลานไส้บอลนกครับเต้าลีโอเสียงวิหกครับพระเอกเจมอาทิตย์ครับผมพระเอกแม็กนวพลครับพระเอก
ไปลาไป ครับ ครับผม ครับ เจมอาทิตย์ครับผม แม็กนวพล
เขตศิลสิทธิ์ครับหมู่เว้นใส่ไปซื้อเนื้อง่วนรักนี้ที่จากอยู่ด้วยสู
โอ้ยเป็นตัวแบบอยู่นั่งท้องละ
ครับน้องเอ็กซ์ชินราชครับ
ครับผม
น้องไซมอนปกรณ์พระเอกโอ๊ตฉลองชัยพระเอกโคกเกียรติศักดิ์ครับ
ครับ ครับผมท่านนี้นะครับพระเอกเบนซ์เสียงวิหกครับแล้วก็น้องเบสนพนันครับผมลูกไส้หลาครับน้องกังฟูณัฐภูมิครับน้องนนท์ชนาดลน้องป๋องกิติชัยครับผู้ใดก็ต้องขึ้นเวทีนะครับจาก ขึ้นมาเต้นเด้อหากว่าขึ้นมาเต้นกับทยอยออกไปตามคนเขาออกไปนะครับผมนี่คือนะครับที่นั่นดาวรุ่งบางส่วนครับพี่น้องครับมื้อนี้ขอออกตัวกับพี่น้องน้ำแนงกันกันเนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรทำการแสดงยุทธที่ศรีสะเกษ
ครับ ครับ ครับ
ฝนตกตั้งแต่เที่ยงคืนจนมาฮอดหกโมงเช้า
ครับ
ตกทั่วการแสดงเลยวันนี้นะครับผมไฟจอบางส่วนอาจจะวิบวิบแงบแงบบ่ออกไฟบีมก็เลยปลดลงสิบหกโตนะครับมื้อนี้ก็ได้ออกขึ้นเครื่องเดียวนะครับขาดความสวยงามไปนิดนึงนะครับขออภัยพี่น้องชาวบ้านไทยน้ำแน่ครับฝนฟ้านะครับเป็นเรื่องภัยธรรมชาติห้ามบ่ได้มื้อนี้คือกันนะครับผมหวังว่า
ครับ ครับ
เทวบุตรเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดว่าอารามแห่งนี้ครับให้ลูกให้หลานทำการแสดงนะครับอากาศปลอดโปร่งจะว่าหอดมืออื่นเศร้าคนเด้อเดี๋ยวสิแถมให้ดอกจะหอดเจ็ดโมงเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เอาเพื่อเป็นการว่าเสียเวลาครับผมนำพาพี่น้องมาพบกับนางเอกน้อยลูกสาวหลานนกพงศกรครับอายุสิบเอ็ดปีครับเจ้าของซิงเกิลมาแรงในตอนนี้ติดหนึ่งในมาแรง YouTube ประเทศไทยครับเจ้าของซิงเกิลใจสับคนเกาะนาทีนางเอกน้อยเสียงตะสะออนหลายอาอายสักขุนาพรครับ
ครับ